สวัสดีครับ สี่ห้ามาทางนี้ มาพบกันอีกแล้วนะครับใน อี พี ที่สิบ เลยฉลองในการครบรอบ สิบ ครั้งด้วยการตัดผมซะเลย เป็นไง เท่ไหมวัยรุ่นเลยใช่ไหมครับ ใสๆวัยรุ่นชอบ อันนี้ทรงตามใจช่างนะครับ แต่วันนี้สิ่งที่จะเอามาแบ่งปันทุกคนพิเศษมากๆเลย เป็น สาม องค์ประกอบของความสำเร็จ น่าสนใจไหม แล้วมีความสำเร็จอะไรบ้าง เราไปดูกัน ตึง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 อ่า จริงๆแล้วความสำเร็จเนี่ยหน้าหน้าตาของความสำเร็จแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ว่าทุกความสำเร็จเลยนะครับ หรือทุกนวัตกรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นส่วนบุคคลหรือส่วนองค์กรเนี่ย การที่จะมี สาม องค์ประกอบที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไปเนี่ย ทุกคนผมว่าสำเร็จแน่นอนไม่ว่าจะทำอะไร องค์ประกอบแรกเห็นไหมครับ เห็นนิ้วไหมครับ นั่นคือเรื่องของ mindset องค์ประกอบที่สองก็คือเรื่องของ skill set skill set ไหน นี่นี่ skill set นี่ <laughs> และองค์ประกอบที่สามก็คือเรื่องของ tool set อ่า บางคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของ mindset เรื่องของ skill set ใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องของ tool set อาจจะ เอ๊ะ มันเป็นส่วนประกอบของชุดความสำเร็จได้ยังไง ใช่ไหมในหลายๆ ในหลายๆ องค์กรเนี่ยมีการตั้งเป้า แล้วก็มีการที่จะให้พนักงานฝึกฝนในทักษะในการขายมากขึ้น แล้วก็มี เค พี ไอ ในการที่ให้ทุกคนทำตาม แต่ปรากฏว่าทำไมถึงทำตามเป้าไม่ได้สักที องค์กรก็เลยทำการเปลี่ยนเครื่องมือที่เรียกว่า โอ เค อาร์ ก็หวังว่าพนักงานจะสามารถทำเป้าได้แตกสำเร็จ แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วยอดขายก็เหมือนเหมือนเดิม อ่า ทั้งทั้งที่อ้าวไหนว่าองค์ประกอบ สาม อย่างเรื่องของ mindset skill set แล้วก็ tool set มันเป็นองค์ประกอบของความสำเร็จล่ะ ในเมื่อเราก็ว่าเราก็มี mindset มี skill set ที่ดีแล้ว เราก็เปลี่ยน tool set สิ ใช่ไหมครับ เปลี่ยนจาก เค พี ไอ เป็น โอ เค อาร์ แล้วทำไมมันถึงยังไม่สำเร็จ แต่เอาเข้าจริงๆนะครับ ต่อให้เราไปเพิ่มทักษะ skill ของการขายมากขึ้น หรือไปเพิ่มองค์ความรู้มากขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรื่องของ mindset เราไม่ได้เปลี่ยนเลย สุดท้ายแล้วเนี่ย skill set และ tool set มันจะนำพามาซึ่งผลลัพธ์ที่เหมือนเดิม ดังนั้นนี่นะครับ การเปลี่ยนให้ไปถึงรากต้องมาจาก สาม องค์ประกอบที่สำคัญ และถ้าจะเปลี่ยนให้สำเร็จ ให้เจอความสำเร็จต้องเปลี่ยนตั้งแต่เรื่องของ mindset มันจะนำพามาเรื่องของ skill set แล้วก็ tool set ต้อง สาม ตัวนี้ต้องเอื้อ เอื้อหนุนต่อกันและกัน ต้องเป็น mindset ที่สนับสนุน skill set โดยมี tool set มาเอื้อต่อ skill set ที่เอื้อต่อ mindset ซึ่ง mindset นี้ก็จะ ทำให้ออกแบบ Tool set มาสนับสนุนทั้ง Mindset แล้วก็ Skill set เป็นไง งงไหมโอเค ผมมาเจาะทีละเรื่อง เรื่องของเรื่องของ Mindset Mindset ภาษาไทยแปลว่ากรอบความคิดชุดความคิดอะไรก็แล้วแต่ เป็นเรื่องของ Mindset เนี่ยจะเป็นเรื่องของความเชื่อการตระหนักรู้ค่านิยม เรื่องของอ่ะอย่างเช่น เรื่องของการคิดบวก เรื่องของเรื่องของการมองโลกในแง่ดี เรื่องของมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ เรื่องของการชอบการเรียนรู้ เรื่องของการรับโอกาสไม่ทิ้งโอกาส เรื่องของการ nice กับผู้คน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันหล่อหลอมรวมเป็น mindset ของแต่ละคนที่แตกต่าง ถ้าเกิดเป็นองค์กรก็จะเป็นเรื่องของบทบัญญัตินะครับ เรื่องของแต่ละแต่ละองค์กรเนี่ยก็จะมีปรัชญาแนวคิดขององค์กรไม่เหมือนกัน นั่นน่ะจะนำพามาซึ่งของขนบธรรมเนียมวิธีของ mindset ขององค์กรใช่ไหมครับ คราวนี้เราจะมาพัฒนาและสร้าง skill set ก็คือชุดของทักษะ ก็คือความสามารถในการเรียนรู้ ความเข้าใจ เรื่องของการแก้ปัญหา เรื่องของทักษะต่างๆ ที่เราใช้ในการคิดนวัตกรรมใหม่ๆ พวกนี้เป็นเรื่องของ skill set แต่ว่า mindset น่ะเป็นเป็นบุคลิกภาพ เป็นศักยภาพภายใน skill set และ tool set เป็นบุคลิกภาพและศักยภาพภายนอกได้ไหมครับ ภายในและภายนอกเนี้ยจะต้องสนับสนุนกันและกันอ่าคราวนี้มาดูในเรื่องของ tool set มีอะไรบ้าง อย่างเช่น เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ใช่ไหมครับ เรื่องของกระบวนการพวก work process work operation อะไรก็แล้วแต่นะครับ กระบวนการวิธีคิด กระบวนการคู่มืออะไรต่างๆนะครับ แล้ว สาม องค์ประกอบนี้มันจะทำให้ความสำเร็จหน้าตาแตกต่างกันยังไง อ่ะ ผมยกตัวอย่าง อย่างเช่น ถ้าเกิดวันนี้เรามีคนสองคนที่มีศักยภาพเหมือนกัน โดยวันนี้เราเป็นบริษัททำรองเท้านะครับ เราต้องการเปิดตลาดรองเท้าไปที่เกาะเกาะหนึ่งซึ่งเป็นเกาะใหม่ เราส่งนักการตลาดคนแรกไปสำรวจตลาด นักการตลาดคนแรกกลับมาบอกว่า เฮ้ย เจ้านายเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าทั้งเกาะใส่แต่ไม่ใส่รองเท้านะครับเขาเรียกเดินเท้าเปล่า ดังนั้นถ้าเกิดเราเอารองเท้าไปแนะนำก็ไม่ได้รับความนิยมแน่นอน เพราะว่าวัฒนธรรมของเขาอ่ะสวมอ่าไม่สวมรองเท้าอ่าขณะเดียวกันส่งคนที่สองไปที่เกาะแห่งนั้น พร้อมๆกันขณะเดียวกันคนที่สองกลับมาบอกเจ้านาย โอกาสมหาศาลเลย ไม่มีคนใส่รองเท้าเลย ถ้าเราสามารถไปเปลี่ยน mindset ของคนที่เกาะนั้น ให้รับรู้ถึง ประโยชน์ของการใส่รองเท้า ผมว่าเราจะรวยมหาศาลเลยเจ้านาย เห็นไหมครับ วันนี้ค่านิยมขององค์กรแม้จะเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดค่านิยม mindset ของบุคคลไม่เหมือนกัน ผลลัพธ์ในส่วนบุคคลก็ไม่เหมือนกันเหมือนกัน หรือถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเครื่องมือนะครับ อย่างในองค์กรสมมติเรามีระบบที่ช่วยในการเอาเอาระบบไหนดี ระบบในการคำนวณเงินเดือน เดิมทีคำนวณบนกระดาษ มาเป็นคำนวณบนคอมพิวเตอร์ มาเป็นคำนวณบนแอปพลิเคชันใช่ไหมครับ จากกระดาษมาเป็น Excel จาก Excel มาเป็นแอปพลิเคชัน แล้วจากแอปพลิเคชันไปเป็นบนเว็บไซต์ซึ่งเป็น Cloud Base แล้ว พวกนี้เปลี่ยนเครื่องมือคือ Tool set หมดเลย จริงไหม แต่ว่า Skill set ของคนที่ทำเงินเดือนยังคงเป็น skill เดิม จริงไหม ยังคงต้องมีการคำนวณเรื่องของเงินเดือน เรื่องของค่า โอ ที เรื่องของค่าจ้างค่าอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมการหักภาษี การหักรายได้อะไรใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องของคราวนี้ mindset ขององค์กรเรื่อง mindset ของคนก็จะทำให้ผลลัพธ์ของการ ติดตั้งระบบใหม่เนี่ยเปลี่ยนได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างเหมือนกัน เพราะว่าบางคน อาจจะ แค่เปลี่ยนเครื่องมือ แต่วิธีการยังเหมือนเดิม วิธีคิดยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย กระบวนการในการทำเงินเดือนอาจใช้เวลาวันสองวันถึงหนึ่งอาทิตย์เหมือนเดิม ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนเครื่องมือ แต่ไม่ได้เปลี่ยนทักษะ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยน skill set และ mindset แต่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยน mindset ในการที่เราจะออกแบบระบบแต่แรก จากเดิมที่เราเคยใช้มือใช้เรื่องของแอปพลิเคชันใช่ไหมใช้มือ Excel แอปพลิเคชันใช้เวลาประมาณ สาม วันในการที่จะทำ ในการคำนวณเงินเดือน แต่ถ้าเกิดเรามี mindset ว่าไหนๆเราจะทำระบบทั้งทีที่จะเป็น cloud based หรือบน web based เราต้องการที่จะให้การทำงานจาก สาม วันเหลือ สาม ชั่วโมง นี่คือตั้งโจทย์ เสร็จแล้วพอตั้งโจทย์แบบนี้ เราก็จะ มาคิดค้นกระบวนการวิธีในการพัฒนาทักษะ แล้วก็หาเครื่องมือที่จะมาตอบโจทย์ทำยังไงจะจาก สาม วันเหลือ สาม ชั่วโมงได้ ดังนั้นนะครับ วันนี้วันนี้ก็ถือโอกาสมาแนะนำเรื่องของ mindset skill set แล้วก็ tool set แล้วเดี๋ยวจะเจาะเป็นเรื่องๆให้นะครับ เพราะว่า มันไม่ใช่ว่าจะบอกว่า เฮ้ย เปลี่ยน mindset สิ มันพูดง่ายนะ แต่ว่ามันไม่ใช่จะเปลี่ยนง่ายๆ เฮ้ย พัฒนา skill set สิ ก็ดูเหมือนจะง่ายเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำแล้วได้ skill set เหมือนกัน เฮ้ย เปลี่ยน tool set สิ ก็ดูเหมือนจะไม่ง่ายเหมือนกัน เพราะว่า tool บนโลกนี้มีมากมายมหาศาล แล้ว tool อะไรที่มันจะเหมาะสมสอดคล้องกับ skill set และก็ mindset ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับ ก็ ทำความรู้จักกับ ส สาม องค์ประกอบที่สำคัญของความสำเร็จไปก่อน Mindset Skill set แล้วก็ Tool set และเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาเจาะให้เป็นเรื่องๆนะครับ เพราะเราคือ สาม สี่ ห้า มาทางนี้ สวัสดีครับ